สวัสดีครับ ก็มาพบกับลุงบุญพาชมอีกคลิปนะครับ คลิปนี้จะพาเพื่อนๆมาชมผึ้ง ซึ่งเขาก็ได้มีนางพญาเกิดขึ้นใหม่นะครับ ในรัง เขาก็ต้องย้ายรังออกไปนะครับ เป็นเรียกว่าแบ่งรังนะครับ มาชมครับว่าจะเป็นอย่างไรครับ นี่ครับ หลังนี้ก็อยู่มาก็เกือบหนึ่งเดือนแล้วนะครับ แต่เขาก็ยังพอเริ่มเริ่มเริ่มที่จะสร้างรังนะครับ เดี๋ยวจะพาไปชมที่เขาอยู่มานานประมาณสักสี่ห้าเดือนแล้วนะครับ ก็มีนางพญาเกิดขึ้นใหม่ ก็ต้องแยกย้ายรังออกไปนะครับ ไปชมกันนะครับ นี่ครับเพื่อนๆครับ ก็เป็นผึ้งที่เขามีนางพญาขึ้นมาใหม่นะครับ เขาก็แบ่งรังแยกออกไปอยู่ในรังอื่นนะครับ เดี๋ยวลุงบุญจะพาไปให้ชมครับรังที่เขาแยกออกไปนะครับ นี่เมื่อเขาแยกออกไปก็จะมีตัวผึ้งออกมาอยู่ด้านนอก เต็มไปหมดนะครับ ที่เหลือเขาก็จะกลับเข้าไปอยู่ในรังใหม่นะครับ ก็อยู่มาหลายเดือนแล้วนะครับรังนี้ก็รอที่จะเก็บน้ำผึ้งนะครับ รอที่จะเก็บน้ำหวานแต่ก็ต้องรอให้ฝนตกเพื่อรอดอกไม้นะครับ ตอนนี้ช่วงนี้เข้าสู่ช่วงแล้งครับ นี่ครับ ดินก็แห้ง ดอกไม้ก็ไม่มีนะครับ ก็รอจนกว่าฝนจะตกนะครับ ก็เข้าช่วงเดือนห้าพอดีเลยนะครับ คาดว่าจะได้น้ำหวานน้ำผึ้งที่ดีเยี่ยมนะครับ ไปชมนะครับรังที่เขาย้ายออกไปอยู่นะครับ นี่ครับเพื่อนๆลุงบุญก็คิดว่ามาอยู่รังนี้นะครับ แต่ก็ไม่ใช่นะครับ เขาได้มาอยู่ก่อนแล้วนะครับ ก็ปรากฏว่าเขาย้ายมาอยู่บนต้นขนุนนะครับ เดี๋ยวก็คงหารังใหม่นะครับโน่นครับเพื่อนครับ ก็เริ่มแตกรัง ไปเข้ารังใหม่อย่างแน่นอนนะครับ เดี๋ยวลองตามไปดูนะครับว่าเขาจะย้ายไปที่ไหนนะครับโน่นครับเพิ่งเมื่อเขาย้ายรัง ออกจากรังมานางพญาก็จะมาอยู่ ตรงไหนเขาก็จะไปล้อมนางพญาเขาไว้ ตอนนี้นางพญาก็เริ่มออกแล้วนะครับ เดี๋ยวเขาจะย้ายไปอยู่ที่ไหนลุงบุญจะพาเพื่อนๆไปชมนะครับ ก็เริ่มออกหมดแล้วนะครับ เริ่มออกหมดแล้วนะครับ ก็ต้องเฝ้าว่าเขาจะย้ายไปไหนนะครับ เดี๋ยวลุงบุญจะคอยสังเกตนะครับ ก็เต็มไปหมดนะครับ ดูดิครับ ต้องคอยสังเกตนะว่าเขาจะไปอยู่ ในรังที่ลุงบุญสร้างไว้ให้หรือเปล่านะครับ โน่นครับ ก็ผึ้งถ้า มีผึ้งห่านหรือว่า ผึ้งที่เขาส่งไป ดูความเรียบร้อยของรัง ไปสำรวจรังถ้าเขาเจอรังที่ เขาพอใจที่จะอยู่นะครับเขาก็จะ มาตามเพื่อนๆไปนะครับ ลุงบุญก็จะเฝ้าสังเกตนะครับว่าเขาจะไปอยู่ที่ไหนนะครับลุงบุญครับ ก็ เมื่อนางพญาเขา นำหน้าไปไปเข้ารังไหนก็ก็จะไปอยู่ที่นั่นนะครับ ก็ เฝ้าสังเกตนะครับว่า เขาจะไปอยู่ทาง ทิศไหนนะครับ โน่นครับเพื่อนๆครับ เขาก็บิน ห่างออกไปจาก บริเวณที่ลุงบุญได้ทำรังไว้แล้วนะครับ เขาก็คงจะไปเจอรังใหม่แล้วนะครับ แต่ก็ ไม่ใช่ของลุงบุญนะครับเพราะว่า บินไปไกลแล้วนะครับ ก็นี่แหละครับ ผึ้งเขาก็จะขยายรังไปเรื่อยนะครับ เขาก็จะขยายรังไปเรื่อย เมื่อ บินไปได้สักระยะเขาก็จะ จับ กิ่งไม้แล้วก็พัก เมื่อได้เวลาเขาก็จะ บินต่อนะครับเพื่อไปเข้ารังที่ เขาได้สำรวจไว้นะครับโน่นครับไปจับ ที่กิ่งไม้ บนต้นยางพารานะครับโน่นครับเพื่อนๆครับ โน่นครับ เขาก็ได้มารวมตัวแล้วก็พัก เมื่อ เขาได้โอกาสก็จะบินไปสู่รังที่ เขาได้ ไป สังเกตเอาไว้นะครับก็จะมีผึ้ง ที่พอไปสังเกตรังนะครับ นี่ครับเป็น ผึ้งที่แยกรังจากของลุงบุญออกมานะครับ ก็เป็นรังที่ เรียกว่า โตอยู่นะครับ รังนี้ แยกนางพญาออกมาสองนะครับ ออกมาสองตัวนะครับนางพญาเพราะว่านี่ เป็น หนึ่งรังนะครับเป็นหนึ่งรัง เป็นนางพญาที่ออกมาหนึ่งตัวตรงนี้แล้วก็เดี๋ยวลุงบุญจะพาไปให้ดูอีก โน่นครับ ก็ยังอยู่อีกกิ่งนะครับ มองไม่ค่อยเห็นครับโน่นครับเป็นกิ่งเล็กๆนะครับ ตรงนี้นะครับเป็นกิ่งเล็กๆอ่าเป็นรังเล็กนะครับก็มีนางพญาอยู่อีกหนึ่งตัวนะครับ ก็สรุปว่ารังนี้มีนางพญาแยกออกมานะครับ สองตัวนะครับ ก็นั่นก็เป็นวิถีชีวิตของ ผึ้งนะครับ เดี๋ยวจะกลับไปดูรังที่เขาแยกออกมานะครับ ครับเพื่อนๆครับ ก็สรุปว่า ตัวผึ้ง ที่ได้แยกรังออกไปนะครับ ก็มีนางพญาที่แยกไปก็ สองตัวนะครับ เพราะว่าเขาได้ไปจับ ที่กิ่งไม้นะครับเป็นสองรังนะครับ ก็ก็แยกออกไปในทิศทางเดียวกันนะครับเมื่อเขา ได้รังที่ต้องการเขาก็จะแยกจากกันนะครับ สรุปว่าวันนี้ ผึ้งรังนี้ก็ได้แยก นางพญาตัวใหม่ออกไปสองตัวส่วนตัวเก่านะครับ ก็ยังอยู่ที่เดิมนะครับยังอยู่ที่เดิม ก็จะทำรัง เก็บน้ำหวานต่อไปนะครับ นี่ครับเป็นกระบวนการของ ผึ้งนะครับ เมื่อถึงเวลาเขาก็จะแยก นางพญาที่เขา ให้ กำเนิดเกิดขึ้นมาใหม่นะครับ ก็แยกรังออกไปเพื่อขยายพันธุ์ผึ้งต่อไปนะครับ ส่วนที่เหลือก็ จะดำเนินการ สร้างน้ำผึ้งน้ำหวาน และให้ลูกอ่อนอยู่ในรังเดิมนะครับ ครับนี่คือวิถีชีวิตของผึ้งนะครับ ครับเพื่อนๆครับ คลิปนี้ลุงบุญขอพาเพื่อนๆมาชม การแยก นางพญา ออกไปจากรังที่เลี้ยงไว้นะครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ อย่างไรเสียก็ช่วยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ลุงบุญพาชมไว้ด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอให้พรเพื่อนๆจงโชคดีมีชัยนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ